สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับให้พี่น้องแฟนเพจคูโบต้าจักรเกษตรยนต์ทาง Facebook และช่องทาง YouTube นะครับผมมื้อนี้ก็พบกับเซวออีกเช่นเคยเหลืองามย่ำดีนะครับมื้อนี้มีนัดส่งรถแทรกเตอร์คูโบต้านะครับผมรุ่น M Series M ตัวใหม่นะครับ M8808 ขนาด 88 แรงม้านะครับส่งให้กับคุณพี่ รังสรรค์นะครับผมอยู่จังหวัดขอนแก่นนะครับผมคุณพี่ก็เลือกเป็นแทรกเตอร์นะครับผมตัวรถใบมีดผานบุกนะครับแล้วก็เครื่องปลูกอ้อยแล้วก็ริปเปอร์อีกนะครับผมแต่ว่าเครื่องปลูกอ้อยกับริปเปอร์จะไปส่งอีกรอบนึงนะครับผมก็จะเอาตัวรถใบมีดกับผานบุกเบิกไปก่อนนะครับมื้อนี้ก็วันที่ นะครับวันที่ 11นะครับผมวันที่ 11 พฤษภาคม 2566 นะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่รังสรรค์ในร้านนะครับผมที่เขามาเลือกใช้บริการกับทางร้านคูโบต้าจักรเกษตรยนต์หนองบัวลำภูเตียเซวอดูแล นะครับโอเคเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ นะครับผมกลับมาฮอดแล้วนะครับ ของคุณพี่ วิลาสินีนะครับผม M8808 นะครับขนาด 88 แรงม้า มาฮอดกะ เที่ยงนะครับ บรรยากาศดีเลยนะครับ ก็มีตัวรถนะครับใบมีดผานบุกเบิกนะครับ เป็นผาน C นะครับใบ 26 นิ้ว 4 ใบนะครับ มากับช่างเพชรคนเก่าคนเดิม <laughs> นะครับ หลักการของคุณพี่ก็จะมีอุปกรณ์นะครับมีเครื่องปลูกอ้อยมีริปเปอร์นะครับเครื่องปลูกอ้อยกับริปเปอร์ก็ จะตามหลังมาอีกรอบนึงนะครับ ลูกค้าก็มีฟอร์ดนะครับมีคีบ มีฟอร์ดมีคีบนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ
นี่เลยเหยียบลงให้ดีพี่ แม่ครับผมวิธีการใส่เกียร์หนึ่งเขาโล่แล้วก็พวงมาลัยตรงนะครับ แล้วก็เหยียบลงค่อยๆปล่อยคาดออก นะครับ ตัวนี้ใส่สำหรับ พื้นที่ที่เราบ่เคยลง อาจจะเป็นแบบว่า มันอาจจะมีตอหรือหากไม้หรือก้อนหินอยู่ใต้ดิน นะครับที่เรามองบ่เห็น นะครับเราสิใส่ดับตัวนี้ นะครับ ซึ่งมันจะใส่ควบคู่กับอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างหลังแกกับปั่นเร็ว เราเหยียบปล่อยปัดปล่อย โอเคนะครับส่วนตัวนี้จะเป็นไฟดีนะครับ อะไร ดี จะเบรกกะแยกซ้ายขวาได้เลื่อนแกนสีเหลืองบอก สามารถแยกซ้ายขวาได้ บ่แนะนำให้แยกรถดับ แม่นครับผมแล้วที่นี้เราสิได้เลี่ยงเสียน้ำมันพร้อม เพราะฉะนั้นเราใส่แต่ที่นี่เรามาใส่เขาคู่กับ control ตัวข้างใน นะครับ ซึ่งถ้าพี่วางลงต่ำมันจะเป็นแก ไปถึงว่าถ้าต่อใหญ่หรือหากไม้ใหญ่หรือก้อนหินใหญ่ ต่ำพานห้องมันจังตอบสนอง นะครับแต่ถ้าพี่เอาขึ้นสูง
นะครับหลังจากช่างเพชรแนะนำนะครับสเปครถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับการดูแลบำรุงรักษารถแทรกเตอร์นะครับ ช่างเพชรกับพาลูกค้ามาทดลองขับนะครับ ทดลองขับไถ ผานบุกเบิกนะครับ เป็นรุ่น DP 264L นะครับ ขนาดใบ 26 นิ้ว 4 ใบ ก็ช่างเพชรเป็นคนขับก่อนนะครับ คุณพีลูกค้านะครับคุณพีรังสรรค์นะครับก็นั่งทั้งข้าง นะครับผม บรรยากาศดีนะครับ <laughs> ฟ้าครึมเลยนะครับเมื่อนี้ ครึมนะครับแต่ว่าฝนบ่ตกนะครับครึมอย่างเดียว มีแตะลมมากนะครับ ของคุณพี่เพิ่นกาดาวเป็นแบบบ่ต้องใส่คนค้ำนะครับ ดาว 35% นะครับ ดาว 35% กาดาวอยู่ 440,000 นะครับ 440,000 มีซอยดาว เซลวอซอยดาวไป 120,000 นะครับผม 120,000 ลูกค้ารับรถอยู่ 320,000 บาทนะครับผ่อนอยู่ 6 ปีก็ตกปีละประมาณ 230,000 กว่าบาทนะครับ ไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับ ลูกค้าเพิ่นก็มีรถฟอร์ดมีรถฟอร์ดคีบนะครับ ก็เลยอยากจะได้รถไถคูโบต้าเอาไว้ไถเอาไว้ลากไว้ปลูกนะครับ ก็ยังเหลืออุปกรณ์นะครับ ผมที่ยังบ่ได้มาส่งเป็นเครื่องปลูกอ้อยแล้วก็ โตริปเปอร์ฝังปุ๋ยนะครับเป็นรุ่นใหญ่นะครับ ลูกค้าเพิ่นซื้อสดเลยนะครับ ผมมัดจำไว้แล้ว ประมาณอาทิตย์2อาทิตย์ก็จะได้มาส่งอีกนะครับ ช่างเพชรก็จะให้ลูกค้าทดลองเลยนะครับ ลูกค้ากะคุณพี่รังสรรค์เพิ่นกะเคยขับแต่รถคีบนะครับ ยังบ่เคยขับรถคูโบต้าเทียนะครับ ก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับผม บ่โดนนะครับก็จะชำนาญเองนะครับขับง่ายนะครับขับง่ายขับคล่องนะครับแทรกเตอร์คูโบต้า ไถลึกนะครับ โอเคนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณพี่รังสรรค์กับคุณพี่ วิลาสินีนะครับผมเป็นแฟนเพิ่นเนาะ ที่เขามาเลือกใช้บริการทางร้านคูโบต้าจักรเกษตรยนต์หนองบัวลำภู นะครับที่เซวอดูแลนะครับ สำหรับมื้อนี้เซวอมาส่งมอบรถแทรกเตอร์เนาะ M8808 ขนาด 88 แรงม้า อยู่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะครับก็ต้องขอลาไปก่อนสำหรับพ่อพี่น้องท่านไหนที่สนใจรถไถอยากจะได้รถแทรกเตอร์รุ่น B รุ่น L MU หรือว่ารุ่น M ก็สามารถติดต่อสอบถามรายการรายละเอียดกับเซวอไดเดอร์นะครับยินดีให้บริการ หรือว่าลูกค้ามีรถแทรกเตอร์รุ่นเก่านะครับว่าจะเป็นของคูโบต้าหรือว่าของค่ายอื่นๆ ก็สามารถนำมาตีเทิร์นแลกเปลี่ยนเป็นแทรกเตอร์คันใหม่กับเซวอได้นะครับให้ราคาดีให้ราคาสูงนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้เซวอก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ